แจ้งข่าวด่วนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้รัฐบาลแจกเงินเยียวยารับเงิน 3,000 บาท ยังคงลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิทธิ์ที่จะได้รับการลงทะเบียนในครั้งนี้เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ทางช่องมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ และที่สำคัญคือการจ่ายเงินงวดที่ 2 1,500 บาท จะได้รับวันไหนนะคะ และพ่อแม่พี่น้องหลายคนสอบถามเข้ามาในเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก วันนี้ทางช่องจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันอย่างชัดเจน แล้วก็รอการจ่ายเงิน 1,500 บาท และที่สำคัญใครที่อยากรับเงิน 3,000 บาท ยังคงมีเวลาลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ สิทธิ์ยังคงเหลืออยู่ค่ะ ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับข่าวสารใหม่ๆด้วยนะ ในส่วนของประเด็นการจ่ายเงินรอบ 2 ในโครงการคนละครึ่ง 1,500 บาท จะได้รับวันไหนยืนยันจากกระทรวงการคลัง โอนตรงเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 รอบ 2 รับเงินแน่นอนค่ะ ทีนี้ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน ที่ยังไม่ได้สมัครรับเงินเยียวยา 3,000 บาท จากโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ตอนนี้ยังลงทะเบียนได้ไหม ยังคงเหลือสิทธิ์หรือไม่นะคะ วันนี้ในส่วนของการเช็คเข้าไปที่ www.konlakhrueng.com เฟส 3 นะคะ ยังคงเหลือสิทธิ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล 3,000 บาท ซึ่งจะมีการแบ่งจ่าย 2 รอบ รอบละ 1,500 บาท 1,500 บาทแรกจ่ายไปแล้วนะคะ ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา และรอบที่ 2 จะจ่ายอีกครั้งในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ส่วนใครที่ใช้จ่ายยังไม่หมด ก็สามารถใช้จ่ายได้วันละ 150 บาทนะคะ แล้วก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แต่รูดซื้อสินค้าได้ ทีนี้มีพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน แต่ว่ามีความประสงค์ที่อยากจะลงสมัครเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์การเยียวยา 3,000 บาท จากโครงการคนละครึ่ง ยังคงมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้ไหม ยังคงมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้เหมือนเดิมตามปกติ ตอนนี้สิทธิ์ยังคงเหลืออยู่ที่ 90,000 กว่าสิทธิ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้ ซึ่งถ้าหากท่านได้สิทธิ์ ท่านก็จะได้รับเงินรอบแรก 1,500 บาท รอบที่ 2 จะไปจ่ายในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 อีก 1,500 บาท รวมแล้วจะได้รับ 3,000 บาท การใช้จ่ายก็คือคนละครึ่งนะคะ รัฐ 50% เรา 50% เติมเงินเข้าไปผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ส่วนการใช้จ่ายเงินสามารถทบไปใช้จ่ายในเดือนถัดไปได้ ไม่จำเป็นต้องใช้หมดภายในวันเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ